สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึง เขามีความคิดความรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาอัปเดตความคิดความรู้สึกของเขากันนะคะ สิบเหรียญ คนคนนี้ยังมองว่าคุณเป็นคนในครอบครัวของเขาอยู่นะคะ บางคนคุณกับเขาอาจจะแต่งงานอยู่กินกันเหมือนครอบครัวแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้แต่งงานแต่ก็ใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนสามีภรรยากันแล้ว ส่วนบางคนที่เป็นแค่คนคุยหรือเป็นคนรักเป็นคู่แฟน คนที่คุณมาถามถึงเขามองคุณคืออนาคต เขามองคุณเป็นบ้าน เขามองคุณเป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตในบั้นปลายด้วย คนคนนี้เขาค่อนข้างรู้สึกผูกพันกับคุณมากนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่ที่ไม่ได้คบกันด้วยความฉาบฉวย แต่มันมีความผูกพัน มันมีความรู้ลึกซึ้ง มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกัน คนคนนี้เขามองว่าคุณคือคนคนเดียวที่รู้จักเขาดีที่สุด และเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นตัวเองมากที่สุดเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะคะ ราชาถือไม้เท้า ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนปากหนัก อาจจะไม่ยอมพูดความรู้สึก อาจจะไม่ยอมบอกสิ่งที่คิดอยู่ในใจให้กับคุณ ตัวคุณเองคุณก็อยากได้ยินคำหวานๆบ้าง หรือแม้กระทั่งในวันที่คุณรู้ว่าเขามีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีเรื่องที่หงุดหงิดไม่พอใจ คุณก็อยากเป็นคนที่เขากล้าเปิดใจรับ กล้าเปิดใจพูดคุยให้กับคุณฟัง เพราะคุณรับเขาได้ทุกอย่างที่เป็นเขาอยู่แล้ว คุณไม่เคยเอาความเป็นเขามาตัดสินในความสัมพันธ์ คุณมองว่าความรักมันคือการเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเขาจะมองว่าเขาอยู่กับคุณและเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด คุณคือ safe zone คุณ คุณคือความสบายใจ แต่เขาอาจจะโตมาด้วยการที่ไม่เคยมีใครอยู่ข้างๆ โตมาโดยที่ไม่มีใครคอยดูแลหรือให้กำลังใจ ดังนั้นคนคนนี้เลยยังไม่คุ้นชินกับการเปิดใจที่จะพูดคุยเรื่องปัญหาหรือเรื่องความรู้สึกให้กับคนข้างๆฟัง แต่ในอนาคตจ๋าเชื่อว่าคนคนนี้จะมีการปรับตัวได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่โตมากับญาติผู้ใหญ่แต่ไม่ได้โตมากับพ่อแม่ หรืออาจจะถูกเลี้ยงดูในแบบที่ต้องดูแลตัวเองมากเกินไป เขาเลยไม่มีโอกาสที่จะได้ พูดหรือระบายความรู้สึกเวลาที่ตัวเองมีปัญหาให้กับคนที่เขาอยู่ด้วยนะคะ มันเลยติดเป็นนิสัยและกลายเป็นความเคยชินมาจนถึงปัจจุบัน Strength และสาเหตุที่เขารู้สึกว่า เขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าคุณเป็น safe zone รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วสบายใจ นั่นเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ คุณเป็นคนที่มีเหตุผล คุณเป็นคนที่ไม่เคยใช้อารมณ์ ถามว่าคุณเคยมีอารมณ์โกรธเขาบ้างไหม มีนะคะ แต่คุณคือโกรธก็คือโกรธ พูดจบก็คือจบ คุณไม่เร้าหรือ คุณไม่ซ้ำเติม คุณไม่ขุดเรื่องเก่ามาพูด คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นในตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เขาเข้ามาหาคุณนะคะ คนคนนี้ชอบ ชอบที่คุณเป็นคนแบบนี้ ชอบที่คุณเป็นคนเข้มแข็ง ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนรอบข้างได้ และแคร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่าที่จะสนใจสายตาของคนอื่น เขาเลยรู้สึกว่าการมีคุณอยู่ข้างๆ มันทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และรู้สึกว่าเขาสามารถเป็นใครก็ได้ เพราะคุณไม่เคยตัดสินคนอื่น เพียงแค่ท่าทาง ท่าที หรือคำพูด ถ้าหากใครไม่ได้มาทำร้ายคุณ คุณก็แทบจะไม่สนใจใส่ใจอะไรเลย เขาเลยรู้สึกปลอดภัยกับการมีคุณอยู่ในชีวิต สองไม้เท้า คนที่คุณมาถามถึงนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนทางไกลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล หรือคนไทยต่างจังหวัดต่างอำเภอได้นะคะ คุณกับเขาหลายๆกรณีอาจจะเป็นรักออนไลน์ อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์เป็นหลัก คนคนนี้เขามีแผนที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะเคยบอกคุณหรือไม่เคยบอกก็ตาม แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดนั่นก็คือการเดินทางมาหาคุณ การมาใช้เวลาดีๆร่วมกัน การกลับมาพาคุณไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไป พาคุณไปกินอะไรที่คุณอยากกิน เขาอยากพาคุณไปช้อปปิ้ง พาคุณไปทานข้าว พาไปดูหนังฟังเพลง เขาอยากทำหน้าที่ฐานะคนรักให้กับคุณ ไม่ใช่แค่คนคุยในแชท คนคนนี้มีเจตนาที่จะเดินทางมาพบมาเจอคุณนะคะ The Magician จะรู้สึกว่าก่อนที่คุณจะเจอกับคนคนนี้ คุณอาจจะมีการไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้คนรักให้ได้คู่ครอง คนคนนี้เป็นคนที่มาตามคำร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ หลายๆคนหลายๆคู่ คุณอาจจะเป็นคนไปอธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งใครบางคน หรือส่งใครที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเข้ามาในชีวิต แล้วหลังจากที่คุณอธิษฐานได้ไม่นาน คนคนนี้ก็เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ถ้าหากคุณไม่ได้เป็นฝ่ายไปอธิษฐาน ก็เป็นฝ่ายของเขาคนนั้นนะคะ ที่ไปอธิษฐานขอคนรัก ขอคนที่เข้าใจเขา ขอคนที่พร้อมที่จะเป็นทุกอย่างให้กับเขา และหลังจากที่เขาหรือเธอไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว คุณกับเธอและเขา หรือเขาก็ได้มาพบมาเจอกัน ดังนั้นคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่มาพบมาเจอกัน เพราะแรงดึงดูดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณและเขาหรือเธอไปขอพรมานะคะ ราชาถือเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะคะ คนคนนี้มีความรู้สึก แต่เขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งเหมือนที่จ๋าบอกว่าตอนเด็กเขาอาจจะโตกับญาติผู้ใหญ่ หรืออาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบให้รับผิดชอบตัวเอง จนเขาไม่มีเวลาที่จะอ่อนแอ ไม่มีเวลาที่จะฟูมฟาย เพราะเขาต้องรับผิดชอบตัวเอง ดังนั้นคนคนนี้มีความรู้สึกเพียงแต่แค่เขาไม่รู้วิธีแสดงออกมาเท่านั้นเอง แต่ในอนาคตคุณจะเป็นคนที่ทำให้เขากล้าเปิดใจ เพราะตอนนี้พลังงานของเขาเวลาที่อยู่กับคุณคือความสบายใจ เขารู้สึกว่าเขาเป็นใครก็ได้ เป็นคนแบบไหนก็ได้ คุณรับเขาได้ทุกอย่าง มันเลยทำให้เขารู้สึกผูกพันกับคุณมาก และเขาจะค่อยๆเปิดเผยความเป็นตัวเองให้คุณเห็นเรื่อยๆนะคะ เด็กถือดาบ ไม่ใช่แค่เป็นพลังงานของคนทางไกลนะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณ คนคนนี้จ๋ารู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่ตอนเด็กเขาเป็นเด็กกำพร้าหรือว่าไม่ได้เติบโตมากับพ่อหรือแม่นะคะ เขาเป็นคนที่เรียนรู้ลองผิดลองถูกทุกอย่างด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าบางคนเขาอาจจะอยู่กับญาติผู้ใหญ่ปู่ย่าตายาย แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้อบรมเลี้ยงดูกันในแบบที่พ่อหรือแม่ควรจะเลี้ยงดูลูก มันก็เลยมีจุดที่ทำให้เขาเป็นคนที่มีความคิดความอ่านหรือทัศนคติที่โตกว่าตัว แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเลยไม่เคยมีใครให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับเขา เพราะฉะนั้นต่อให้เขารักคุณมากแค่ไหนบางครั้งเขาไม่รู้ว่าจะต้องแสดงความรักออกมาให้คุณยังไง หรือบางคนอาจจะกลัวการสูญเสียคุณมากเกินไป จนไม่กล้าที่จะเริ่มต้น เพราะเขากลัวว่าถ้าหากคุณมาเป็นคนของเขาแล้ว หรือคุณมาเป็นครอบครัวของเขา วันหนึ่งถ้าเกิดเขาต้องสูญเสียคุณเหมือนที่เขาเคยสูญเสียครอบครัวของเขาในตอนเด็ก เขาจะไม่สามารถอยู่ได้ คนคนนี้รักคุณมากและยึดติดผูกติดกับคุณมาก แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความกลัวกลัวการสูญเสียคุณเช่นกันนะคะ สามถ้วย คุณกับเขาพบเจอกันจากหน้าที่การงาน หรือการติดต่อสื่อสารประสาน ติดต่อประสานงานซึ่งกันและกันนะคะ คุณกับเขาพบเจอกันครั้งแรกจากกิจการหรืองานที่คุณและเขามีส่วนเกี่ยวข้อง บางคนคุณอาจจะทำงานหน่วยงานเดียวกัน หรือบางคนคุณอาจจะทำงานอยู่คนละบริษัท แต่ได้มีโอกาสมามีตติ้ง มีโอกาสได้มาเจอกันเพราะเรื่องงาน ส่วนบางคนบางกรณีคุณกับเขาอาจจะมีงานอดิเรกที่ชื่นชอบเหมือนกัน ทำให้คุณกับเขาได้เคยมีช่วงเวลาดีๆในการทำกิจกรรมหรือทำงานอดิเรกร่วมกัน ซึ่งคนคนนี้ยังจำโมเมนต์นั้นได้ คนคนนี้ยังชอบความรู้สึกนั้นได้ เขารู้สึกว่าเขาประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็น เพราะความที่คุณเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ คุณชัดเจน คุณเข้มแข็ง คุณหนักแน่น และคุณไม่เล่นเกมในความรู้สึกกับใคร นี่คือสิ่งที่ดึงดูดให้เขาเข้าหาคุณนะคะ The High Priestess แต่คนคนนี้ค่อนข้างมีความกลัวมากๆ และจ๋าก็เชื่อนะคะ จาก The Magician ที่ขึ้นมากับ High Priestess คุณกับเขามาพบมาเจอกัน เพราะเรื่องของการไปบนบานศาลกล่าวขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเขามีความกลัวกลัวการสูญเสียมากๆ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขาดความรักนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมองเขาด้วยความเข้าใจ ถ้าเกิดคลิปนี้ตรงกับพลังงานของคุณหรือตรงกับพลังงานของเขา คุณต้องมองเขาด้วยความเข้าใจแล้วค่อยๆให้เวลาเขานะคะ แต่ความเป็นเขาจ๋าก็รู้สึกได้ว่าคนที่อยู่ข้างๆในฐานะคนรักจะมีความหงุดหงิด เพราะคุณเป็นคนที่ไม่เล่นเกม คุณรู้สึกยังไงคุณก็พูด คุณรู้สึกยังไงคุณก็บอก การกระทำกับคำพูดของคุณมันไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นการที่ใครมาอยู่กับคุณหรือใกล้คุณแล้วไม่ทำอะไรให้มันชัดเจน ทำอะไรให้มันคลุมเครือหรือคุณต้องมานั่งคิดเองเออเอง คุณก็มักจะรู้สึกว่า คุณหงุดหงิด คุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือหรือต้องคิดมาก คุณอยากให้เขาชัดเจน แต่เขาก็ไม่เคยทำ เขาไม่เคยพูดอะไรให้มันชัดเจนเลย ดังนั้นคนคนนี้เขายืนอยู่บนพื้นฐานของความกลัว เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณเข้าใจเขาแล้วสังเกตการกระทำของเขาหรือใช้เซนส์ของคุณ คุณก็จะรู้ดีว่าคนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณ และจ๋าก็เชื่อว่าคุณสามารถสัมผัสความต้องการของเขาได้ถึงแม้เขาจะไม่พูดนะคะ The Chariot เป็นพลังงานของคนทางไกลนะคะจ๋ามองว่าถ้าหากตอนนี้คุณกับเขายังรักกันดีอยู่ ภายใน เจ็ด สัปดาห์หรือภายใน เจ็ด เดือนนับจากนี้คนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคมก็ได้ที่เขาจะเดินทางมาหาคุณ เพื่อมาใช้เวลาดีๆร่วมกัน แต่ถ้าหากในตอนนี้คุณกับเขามีปัญหากันอยู่ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือเลิกลาตัดจบกันไปแล้ว ภายใน เจ็ด วัน เจ็ด สัปดาห์ หรือช้าที่สุดคือเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ แต่จากพลังงานของเขาในตอนนี้จ๋ารู้สึกว่ามีแนวโน้มสูงมากที่ภายใน เจ็ด วัน เจ็ด สัปดาห์ หรือภายใน สอง เดือน นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คนคนนี้จะติดต่อคุณมา เพื่อขอมาปรับความเข้าใจกลับมาในความสัมพันธ์และอยากกลับมาเป็นคนรักของคุณ สี่ไม้เท้า จ๋าเชื่อจริงๆแล้วนะคะว่าคู่ของคุณคือคู่ที่คุณไปขอพรมา ไม่ว่าคุณจะขอเขาหรือเขาขอคุณก็ตาม และคุณกับเขาจะสมหวังในบั้นปลายชีวิต ในจุดสุดท้ายของความสัมพันธ์นี้คือการแต่งงาน การสร้างครอบครัว การเป็นครอบครัวของกันและกัน ดังนั้นต่อให้คุณมีปัญหาอะไรกันอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณกับเขาจะได้วนเวียนกลับมาหากัน วนเวียนกลับมารักกัน และมีโอกาสที่จะได้แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันอย่างแน่นอน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้คุณและเขามาเป็นคู่ของกันและกันแล้วนะคะ ไนท์ถือเหรียญ คนคนนี้กำลังจะสร้างความมั่นคงในชีวิต สร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะเดินต่อไปข้างหน้าร่วมกันกับคุณ ดังนั้นหลังจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตาม แต่หลังจากนี้คุณจะมองเห็นอนาคตที่ชัดเจน มองเห็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นอนาคตของกันและกันได้ และเขาจะเปิดใจกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ คุณกับเขาจะได้กลับมาเป็นคนรักกัน จะได้กลับมาวางแผนอนาคตร่วมกันอีกครั้ง คุณกับเขาจะได้เดินหน้าในความสัมพันธ์เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจัดสรรให้คุณและเขาเกิดมาเพื่อคู่กัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด แต่ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอก แต่สิ่งที่ไพ่บอกออกมาตรงกับเรื่องราวของคุณ หรือคุณเคยไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้คนรักกลับคืนมา หรือขอให้เจอเนื้อคู่ คลิปนี้ก็มีโอกาสเป็นของคุณได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และจ๋าขอให้คนที่ผ่านมาเจอคลิปคลิปนี้สมหวังกับความรักเร็วๆนะคะ และขอให้คุณมีความสุขกับความรัก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ